เพื่อนเพื่อนจี เพื่อน
เออมาเช็ดเลยเอาตูดมาเช็ดเลยเอาสวัสดีครับวันนี้อยู่กับพ่อหมูทีวี โอเค วันนี้เรามาอยู่กับ บ้านข้าพี่อีถุยไม่ใช่ เกมชื่อว่า Omelet Aacade ถ้าใครแบบ อยากดู live stream สดของเพิ่มพุงทีวี ต้องมาโหลดแอม Omelet Aacade ถ้าถามว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ไหม ไม่ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอก แค่ถ้าใครอยากดู stream สดของเพิ่มพุงทีวี ก็มาดูได้ นี่ ตรงนี้ ข้างบนซ้ายมือเห็นรูปหมี เห็นรูปหมีแพนด้าไหมปาปาเพิ่มเพออ่ะ อือฮึ ถ้าใครอยากดูเรียก stream ของปาปาเพิ่มเพอก็ ค้นหาเลย stream สดนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอจะไลฟ์เท่านี้นี่ก็มีของคนอื่นมา stream สดอยู่ นี่ถ้าใครอยากดู stream สดของผมก็คุณทีวีก็มานะ FC ครับคุณทีวีมาได้เลย วันนี้ขอจะไลฟ์เพื่อนเลยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวจะไป stream สดนะ จะไป stream สดแล้วนะไม่เดี๋ยวเราอัพโหลดคลิปเสร็จก่อนแล้วค่อยไป stream สดนะบ๊ายบาย see you เจอปืน